สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของทักษิณที่บอกว่าจะกลับบ้านหรือว่ากลับเมืองไทยเนี่ยนะครับมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากคนที่ทำงานข่าวมาทั้งชีวิตนะครับเป็นงานข่าวกรองนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าฟันธงแล้วอดีตบิ๊กสรพชี้ทักษิณได้เลี้ยงหลาน อยู่ดูไบเหมือนเดิม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ของศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือว่าสรพซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องดูแลด้านการข่าวโดยเฉพาะการข่าวกรองในประเทศโดยเฉพาะนะครับ พลโทนันทเดชเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ในหัวข้อที่ว่าหลังเลือกตั้งแล้วคุณทักษิณก็ยังต้องเลี้ยงหลานอยู่ที่ดูไบตามเดิม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พลโทนันทเดชบอกว่าข่าวที่คุณทักษิณยืนยันว่าจะกลับประเทศไทยช่วงรัฐบาลคุณประยุทธ์รักษาการและพร้อมที่จะติดคุกเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ย มีคำตอบนะครับ เริ่มอย่างนี้ก่อนละกัน ปัจจุบันเนี่ยพรรคเพื่อไทยกระแสแผ่วลงไปมากคุณทักษิณจึงต้องออกมาสร้างเรื่องเพื่อให้เป็นข่าวขึ้นมาบ้างก็เท่านั้นแหละครับ จริงๆแล้วเลือกตั้งเสร็จก็ยังไม่กล้ากลับแล้วนะครับ แต่ถ้าคราวนี้คุณทักษิณต้องการจะกลับจริงเนี่ยต้องมีเงื่อนไขประกอบดังต่อไปนี้คือข้อหนึ่งเพื่อไทยต้องชนะ ให้มากกว่าเดิมที่มีอยู่แค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนต้องให้ได้เกินหนึ่งร้อยแปดสิบคนขึ้นไป แต่บอกตรงๆนะครับยากมากครับยากมากในยุคที่ภูมิใจไทยเนี่ยสู้จริงๆและพรรคก้าวไกลก็กลับขึ้นมาเป็นก้างขวางคอซะอย่างนั้นแหละครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย แนวร่วมสำคัญอีกสองพรรคคือก้าวไกลกับประชาชาติจะต้องได้เสียงมากขึ้นกว่าเดิมอีกแต่ท้ายสุดแล้วก็ต้องมารวมกันอยู่ดีนะครับเพราะว่ามีต้นทางจากภูเขาลูกเดียวกันคือพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องได้เท่าเดิมเป็นอย่างต่ำคือไม่น้อยกว่าแปดสิบคนนะครับ สองพรรคประชาชาติก็ต้องได้ประมาณสิบห้าคนเป็นอย่างต่ำแล้วเสริมด้วยพรรคเสรีรวมไทยต้องได้อีกสักสิบคน รวมสสได้ทุกพรรคถึงจะประมาณสามร้อยยี่สิบคนแต่อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นแค่ความฝันของคุณทักษิณเท่านั้นเองยังไม่ใช่ความจริง ประการที่สองครับการที่บอกว่าคุณทักษิณจะกลับมาไทยในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะเป็นจริงได้ถ้าเกิดปรากฏผลการเลือกตั้งชัดเจนแล้วนะครับว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งถ้าจำนวนสสตามข้อหนึ่งเป็นไปตามฝันของคุณทักษิณจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ ทางด้านรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์ก็จะไม่กล้าทำอะไรรุนแรงนะครับแต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็อาจจะชะลอกลับเมืองไทยให้ช้าไปอีกสักระยะหนึ่งรอให้มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ให้แล้วเสร็จก่อน ซึ่งคุณสมศักดิ์อาจจะได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งไอ้เรื่องติดคุกเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรแล้วครับ กลับมาดูผลเสียของข่าวคุณทักษิณจะกลับไทยบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ประการแรกข่าวนี้เนี่ย จะทำให้คนที่เบื่อลุงตู่ หวนนึกถึงเรื่องเก่าๆได้ แล้วก็กลับใจมาลงคะแนนให้กับลุงตู่มากขึ้นนะครับ สอง ถ้ากลับมาแล้วยังใช้อิทธิพลบ่ายเบี่ยงกฎหมายอยู่อีกเนี่ย คุณทักษิณก็จะอยู่แบบไม่มีความสุขแน่นอนแล้วครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยยังมีอีกหลายครั้งนะครับไอ้ครั้นจะไปหาทางออกไปจากประเทศไทยแบบเดิมเนี่ย ยากมาก ข้อสามประการที่สาม คุณทักษิณอย่าไปประเมินเด็กที่เกิดไม่ทันช่วงเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองต่ำเกินไปนะครับว่าเขาจะเชื่อถือคำพูดของคุณทักษิณง่ายๆเป็นอันขาดอย่าประเมินแบบนี้เด็ดขาด เด็กพวกนี้ส่วนใหญ่จะมี Google อยู่ในมือทั้งนั้นแหละครับ พรรคก้าวไกลจะได้มากขึ้นแทนพรรคเพื่อไทย ประการที่สามสุดท้ายเนี่ยนะครับอย่าไปเชื่อสหรัฐนะครับว่าจะร่วมหัวจมท้ายไปกับคุณทักษิณด้วยนะครับ ลุงแซมนี่ฉลาดเอาตัวรอดได้ทุกทีเนี่ยแหละครับแล้วก็ข้อสี่ ผลการเลือกตั้งมักจะไม่เป็นไปตามที่มีคนรับเงินไปทำโพลให้หรอกครับ สรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณน่าจะต้องอยู่เลี้ยงหลานที่ต่างประเทศต่อไปนั่นแหละครับ เพราะยังไงยังไงเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็คงว่างงานพาหลานไปให้คุณทักษิณเลี้ยงได้อย่างสบายๆนะครับ